สวัสดีค่ะ ภาษาไทยกับไอเดียค่ะ วันนี้พาไปดูแนวข้อสอบเรื่องอุปมาอุปไมยกันค่ะ โจทย์บอกว่าครุฑนะคะ แล้วก็นาคค่ะ สิ่งที่เราจะนำเอามาเติมนะคะ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างคำหน้ากับคำหลังเนี่ยนะคะ ก็คือลักษณะของการสัมพันธ์แบบหน้าหน้าหลังหลังค่ะ อันนี้คือคำหน้าใช่ไหมคะ อันนี้คือคำหลังเนาะ วิธีการทำข้อนี้คือคำหน้ามีความสัมพันธ์กับคำหน้าที่เราต้องนำเอามาเติม แล้วก็คำหลังก็มีความสัมพันธ์กับคำหลังที่เราต้องนำเอามาเติมนะคะ เป็นหน้าหน้าหลังหลังแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยวิธีการดูว่าความสัมพันธ์อย่างไรนะคะ ไปดูในตัวเลือกกันนะคะกอไก่นะคะบอกว่าสิงโตกับเสือค่ะ คิดว่าครุฑกับสิงโตมีความสัมพันธ์กันเรื่องอะไรได้บ้างอ่ะขอไข่เงือกกับปลาค่ะ ครุฑกับเงือกน่าจะสัมพันธ์ยังไงกันได้บ้าง คอควายค่ะ สิงห์กับครุฑสัมพันธ์ยังไงกันได้บ้างเนาะ แล้วก็งองู ครุฑกับนกสัมพันธ์ยังไงกันได้บ้างคะอ่ะถ้าเกิดเรามองในข้อนี้นะคะ เราจะเห็นเลยว่าข้ององูเนี่ยค่ะ ครุฑนะคะกับนกสัมพันธ์กันอย่างไรคะ นกเป็นชนิดใช่ไหมคะ เป็นการจำแนกสัตว์ในคำหน้าเนาะ ครุฑเป็นนกถูกต้องไหมคะ แล้วนาคล่ะคะ นาคก็เป็นงูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วการสัมพันธ์กันในข้อนี้นะคะ หน้าหน้าหลังหลังเนี่ยคือด้านหน้าเนี่ยเป็นชื่อของสัตว์นะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นการจำแนกสัตว์เป็นชนิดของสัตว์นั้นๆนะคะ ครุฑเนี่ยค่ะเราก็จะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะว่าเป็นพญานกที่เป็นพาหนะของพระนารายณ์ใช่ไหมคะ ส่วนนาคเราก็จะทราบกันดีนะคะ ในชื่อของพญานาคใช่ไหมคะ ก็คือเป็นงูใหญ่ที่มีหงอนใช่ไหมคะ ก็เป็นสัตว์ในนิยายนะคะ ที่เราจะรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ พญาครุฑพญานาค เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ งองูคือข้อที่ถูกต้องค่ะ ตอบถูกกันไหมคะ คอมเมนต์กันมานิดนึงนะ